ช็อกหญิงวัย 59 ปีถูกจับกุมหลังลอบปีนขึ้นรถเคลื่อนศพขโมยลายนิ้วมือของผู้เสียชีวิตเพื่อนำไปปลอมแปลงสัญญาเงินกู้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของหญิงชาวไต้หวันรายหนึ่งค่ะเธอถูกตัดสินจำคุกในข้อหาปลอมแปลงสัญญาเงินกู้โดยใช้ลายนิ้วมือของผู้เสียชีวิตซึ่งเธอแอบเข้าไปในศูนย์งานศพภายใต้ข้ออ้างว่าจะมาไว้อาลัยให้กับเพื่อนสนิทที่เพิ่งเสียชีวิตโดยหลี่หญิงวัย 59 ปีถูกจับกุมที่ศูนย์งานศพในเมืองซินจูทางตะวันตกเฉียงเหนือของไต้หวันหลังครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายหนึ่งแจ้งตำรวจเนื่องจากสังเกตเห็นพฤติกรรมผิดปกติของเธอตามรายงานจากสำนักข่าวท้องถิ่นบอกว่าหลี่และผู้ตายชื่อเพ็งเคยมีข้อพิพาทเรื่องหนี้สินกันมาก่อนเมื่อเธอทราบข่าวว่าเพ็งเสียชีวิตเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์เธอจึงรีบไปยังสถานที่จัดงานศพเพื่อนำเอกสารจำนองปลอมและสัญญาเงินกู้มูลค่ารวมกว่า 8.5 ล้านดอลลาร์ไต้หวันหรือประมาณ 9 ล้านบาทมาแสดงหลี่แจ้งกับเจ้าหน้าที่งานศพว่าเธอเป็นเพื่อนสนิทของเพ็งและต้องการมาไว้อาลัยแต่ระหว่างที่ร่างของเพ็งยังอยู่ในรถเคลื่อนศพเธอถูกพบว่าปีนขึ้นไปบนรถเปิดถุงบรรจุศพและใช้นิ้วมือของเพ็งประทับลงบนกระดาษเพื่อปลอมแปลงเอกสารเจ้าหน้าที่งานศพที่เห็นเหตุการณ์รีบแจ้งครอบครัวของผู้ตายและต่อมาครอบครัวได้โทรแจ้งตำรวจซึ่งทางเจ้าหน้าที่จับกุมหลี่พร้อมยึดเอกสารจำนองปลอมเช็คธนาคารและแผ่นหมึกประทับลายนิ้วมือที่ใช้ในการปลอมแปลงหลี่สารภาพกับตำรวจว่าเธอกลัวว่าเงินที่เคยให้เพ็งกู้ยืมจะไม่ได้คืนจึงปลอมแปลงเอกสารจำนองที่ดินลงวันที่ 23 พฤษภาคม 2553 พร้อมกับสัญญาเงินกู้มูลค่ากว่า 8.5 ล้านดอลลาร์เพื่อเรียกเก็บเงินจากผู้ตายศาลตัดสินให้หลี่รับโทษจำคุก 2 ปีแต่โทษจำคุกนี้ถูกพักไว้เป็นเวลา 5 ปีเนื่องจากเธอรับสารภาพผิดและเช็คปลอมยังไม่ได้ถูกดำเนินการตามกฎหมายนอกจากนี้เธอยังถูกสั่งให้ชำระค่าปรับ 50,000 ดอลลาร์ไต้หวันและต้องทำงานบริการสังคม 90 ชั่วโมงในหน่วยงานราชการหรือองค์กรสาธารณประโยชน์เหตุการณ์นี้สร้างความฮือฮาอย่างมากในไต้หวันและทั่วภูมิภาคเอเชียโดยมีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลายบางคนมองว่าการกระทำเช่นนี้เป็นเรื่องแปลกประหลาดขณะที่บางคนบอกว่าการกระทำของหลี่ไม่ต่างจากการฉ้อโกงและบางส่วนก็บอกว่าโทษที่ได้รับเบาเกินไปอีกทั้งยังเป็นการดูหมิ่นศพผู้เสียชีวิตอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ